AUKEY คือแบรนด์ชั้นนำด้านนวัตกรรมพลังงานและเทคโนโลยีการชาร์จระดับโลก จากประเทศเยอรมนี ที่ไม่ว่าใครก็ต้องรู้จักอย่างแน่นอน และเป็นผู้นำอันดับหนึ่งด้านเทคโนโลยีการชาร์จเร็วมามากกว่า สิบ ปี และยังติด top rank ขายดีอันดับหนึ่งบน Amazon อีกด้วย ในวิดีโอนี้เราคัดมาให้เพื่อนๆกับ สาม power bank รุ่นท็อปจาก AUKEY และแน่นอนว่าเรามาพร้อมกับส่วนลดพิเศษให้กับเพื่อนๆด้วย แต่ power bank จะมีรุ่นไหนบ้าง ไปรับชมกันได้เลย หนึ่ง AUKEY รุ่น พี บี วาย สามเจ็ด รุ่นนี้มีความจุอยู่ที่ สองหมื่น แอมป์ จ่ายกระแสไฟฟ้ารวมสูงสุด หกสิบห้า วัตต์ ขนาดกระทัดรัด สามารถพกพาไปใช้งานนอกสถานที่ได้อย่างสะดวก มาพร้อมกับพอร์ตเชื่อมต่อจำนวน สาม ช่อง แบ่งออกเป็น ยู เอส บี หนึ่ง ช่อง จ่ายกระแสไฟฟ้าสูงสุด สิบแปด วัตต์ และพอร์ต ยู เอส บี ซี สอง ช่อง รองรับเทคโนโลยี Quick Charge สามจุดศูนย์ และ Power Delivery จ่ายกระแสไฟฟ้ารวมสูงสุด หกสิบห้า วัตต์ สามารถชาร์จพร้อมกันได้หลายอุปกรณ์ นอกจากนี้ยังรองรับเทคโนโลยี Dynamic Detect ที่จะฉลาดเลือกการจ่ายไฟที่เหมาะสมให้กับอุปกรณ์แต่ละอุปกรณ์ มีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะของแบตเตอรี่ การรีชาร์จผ่านทางพอร์ต ยู เอส บี ซี พี ดี ใช้เวลาเพียงแค่ สอง ชั่วโมงเท่านั้น สามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ต่างๆได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต แล็ปท็อป หรือ Nintendo Switch ก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน บี แอล ซี ซี เอ็ม โหมดกระแสไฟฟ้าต่ำ เป็นโหมดพิเศษสำหรับชาร์จอุปกรณ์ที่มีกระแสไฟฟ้าต่ำ อย่างเช่นหูฟัง และสมาร์ทวอทช์ มีการป้องกันทั้งหมด เจ็ด ชั้น ด้วยเทคโนโลยีป้องกันจากการชาร์จไฟเกิน ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร และป้องกันกระแสไฟเกิน รวมถึงการตรวจจับอุณหภูมิด้วย เครื่องนี้สามารถพกขึ้นเครื่องบินได้ ด้วยความจุ สองหมื่น แอมป์ ยังอยู่ในขีดจำกัดของสากลสำหรับสายการบินอยู่ และด้วยกำลังไฟถึง หกสิบห้า วัตต์ สามารถชาร์จ MacBook Pro Nintendo Switch iPad Laptop และ Tablet ได้อย่างสบายๆ และยังมาพร้อมกับมาตรฐานมอก ที่เพื่อนๆเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยหายห่วงอย่างแน่นอน รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท มีรับประกันให้ถึง สอง ปี มากันที่ตัวที่สองกับ AUKEY รุ่น พี บี วาย ห้าเจ็ด รุ่นนี้มีความจุ สองหมื่น แอมป์ จ่ายไฟสูงสุด ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ เป็น power bank ขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบา พกพาสะดวกไปได้ในทุกที่ มีช่องทั้งหมด สอง ช่อง คือ หนึ่ง ยู เอส บี ซี หนึ่ง ช่อง จ่ายกระแสไฟฟ้ารวมสูงสุด ยี่สิบสอง วัตต์ ด้วยเทคโนโลยี Power Delivery ทำให้ชาร์จเร็วเต็มประสิทธิภาพ และช่องที่สอง คือ ยู เอส บี เอ ที่จ่ายกระแสไฟฟ้ารวมสูงสุด ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ และด้วยเทคโนโลยี เอส ซี พี Fast Charge Protocol ที่จะทำให้การชาร์จมือถือของเพื่อนๆเนี่ยเร็วขึ้นอย่างแน่นอน แถมยังรองรับการชาร์จแบบ Pass Through ที่ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถชาร์จ power bank พร้อมกับชาร์จมือถือไปในเวลาเดียวกัน และเพื่อนๆเนี่ยสามารถวางใจได้เลยว่าแม้เพื่อนๆจะชาร์จพร้อมกันเนี่ยก็ปลอดภัยอย่างแน่นอน แถมยังมีเทคโนโลยี Power Delivery ยี่สิบ วัตต์ และ เอส ซี พี Fast Charge Protocol ทำให้เพื่อนๆสามารถชาร์จโทรศัพท์จาก ศูนย์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายใน สามสิบ นาที และเพื่อนๆสามารถชาร์จได้ทั้ง ยู เอส บี ซี และ ยู เอส บี เอ พร้อมกันถึง สอง ช่อง และด้วยระบบป้องกันหลายชั้น Built-in Safeguard ทำให้ช่วยป้องกันอุปกรณ์ต่อการชาร์จไม่ให้เกิดไฟรั่ว ไฟช็อต ความร้อนเกิน หรือการชาร์จไฟเกิน เพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน Power Bank AUKEY ทำจากวัสดุชั้นดี คุณภาพเยี่ยม ได้มาตรฐานความปลอดภัย และการรับรองมาตรฐานจาก เอฟ ซี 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 อี และมอกแถมรุ่นนี้ยังมีโหมดพิเศษสำหรับการชาร์จอุปกรณ์ที่กระแสไฟฟ้าต่ำ อย่างเช่นหูฟังไร้สายและสมาร์ทวอทช์อีกด้วย รุ่นนี้ราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แถมยังมีรับประกันให้อีก สอง ปี และมากันที่ตัวสุดท้ายกับ AUKEY รุ่น พี บี วาย สี่สาม Power Bank รุ่นนี้เป็น Power Bank รุ่นใหม่ที่มีความจุ สองหมื่น แอมป์ จ่ายไฟฟ้าได้สูงสุด หกสิบห้า วัตต์ รุ่นนี้ออกแบบมาให้เพรียวบาง ขนาดกระทัดรัด ทำให้พกพาไปได้สะดวกและพกพาไปได้ในทุกๆที่ มีช่อง ยู เอส บี ซี ทั้งหมด สอง ช่อง จ่ายกระแสไฟฟ้าสูงสุดช่องละ สามสิบ วัตต์ และ หกสิบห้า วัตต์ และด้วยเทคโนโลยี Power Delivery เนี่ย ทำให้สามารถชาร์จเร็วได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แถมยังมีช่อง ยู เอส บี เอ หนึ่ง ช่อง ที่จ่ายกระแสไฟฟ้ารวมกันสูงสุด สิบแปด วัตต์ และด้วยเทคโนโลยี Quick Charge สามจุดศูนย์ ทำให้การชาร์จโทรศัพท์ของเพื่อนๆเนี่ยเร็วมากกว่าถึง สี่ เท่า และด้วยเทคโนโลยี Power Delivery หกสิบห้า วัตต์เนี่ยทำให้เพื่อนๆสามารถชาร์จ MacBook Pro จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายใน สามสิบ นาที และอย่างการชาร์จโทรศัพท์มือถืออย่าง iPhone เนี่ย ด้วยเทคโนโลยี Delivery สามสิบ วัตต์ และ Quick Charge สามจุดศูนย์ ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถชาร์จจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายใน สามสิบ นาที และนอกจากนี้เพื่อนๆยังสามารถชาร์จได้พร้อมกันถึง สาม อุปกรณ์ในครั้งเดียว และด้วยความจุถึง สองหมื่น แอมป์เนี่ยทำให้เพื่อนๆสามารถชาร์จได้ สามถึงสี่ รอบ ขึ้นอยู่กับความจุของแบตแต่ละอุปกรณ์ และมีโหมดพิเศษสำหรับการชาร์จกระแสไฟฟ้าต่ำสำหรับอุปกรณ์ที่มีกระแสไฟฟ้าต่ำอย่างเช่นสมาร์ทวอชและหูฟังไร้สาย และด้วยระบบการป้องกันหลายชั้น Built-in Safeguard ทำให้ช่วยป้องกันอุปกรณ์ของคุณไม่ให้เกิดไฟรั่ว ไฟช็อต ความร้อนเกิน หรือชาร์จไฟเกิน ทำให้เพื่อนๆมั่นใจได้ว่า ปลอดภัยตลอดการใช้งานอย่างแน่นอน และรุ่นนี้ราคาเพียง สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท มีรับประกันให้ สอง ปี และสำหรับเพื่อนๆที่ดูวิดีโอและติดตามช่อง TubbyTube ของเราเนี่ย ทาง AUKEY มีโปรโมชั่นพิเศษจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ สำหรับคนที่ซื้อผ่านลิงก์ของเรา สามารถกดรับส่วนลด หกเปอร์เซ็นต์ ไปได้เลย และถ้าใครสนใจที่จะสั่งซื้อรุ่นไหน หรืออยากศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม อย่าลืมคลิกที่ลิงก์ใน description หรือในคอมเมนต์ได้เลย